ระยะนี้กทม เอ็กซ์ไซส์หนักมาก
ค่ะคลัสเตอร์ใหญ่อยู่ที่คลองเตย
ไปตั้งจุด ตรวจหาเชื้อโควิดที่คลองเตย ขณะเดียวกันก็ไปตั้งจุดตะลุยฉีดวัคซีนที่คลองเตยเช่นกัน
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่า จุดฉีดวัคซีนแถวๆคลองเตยมีวัสดุแปลกปลอม
เมื่อวานบอกไปแล้วจำได้ใช่ไหมจะได้ไม่ต้อง
มีวัสดุแปลกปลอมไปดูภาพของวัสดุแปลกปลอมด้านหน้าจุดฉีดวัคซีนคลองเตยอีกสักครั้งสิครับเอาขึ้น
ป้ายใหญ่โตเขียนว่าสถานที่ฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด -19 ตามมาตรการการแก้ไขการระบาดของเชื้อไวรัสโควิดชุมชนคลองเตยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีโดยพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและต่อด้วยคุณสุชัยพงษ์เพียรชอบที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
สิ่งแปลกปลอมชิ้นนี้ด้านหน้าซุ้มฉีดวัคซีนคลองเตยมันบอกสองเรื่องเรื่องที่หนึ่งก็คือสงสัยกันว่ามีใครบางคนกำลังจะหาโอกาสทางการเมืองจากวิกฤต โควิดแถวแถวคลองเตย อย่างที่สองเนี่ย เขาตั้งข้อสังเกตกันว่า อากัปกิริยาภาษากายอย่างนี้แสดงว่าบิ๊กวินอัศวินขวัญเมืองอยากจะลงผู้ว่ากทม แล้วจะเอาบิ๊กแปะของกระผมไปวางไว้ตรงไหน
ตามนั้น เป็นเรื่องของพรรคเขาต้องไปเคลียร์กัน
เราจะต่อสายไปที่
เราจะต่อสายไปที่คุณกรณิตนะคะงามสุคนรัตนาค่ะสสกทมนะคะเขตคลองเตยวัฒนาพรรคพลังประชารัฐ อันนี้ก่อนหน้านี้ก็มีดราม่ามาเหมือนกันนะคะประกาศตามหาบัตรคิวหายไปไหนบัตรคิวที่จะไปตรวจคัดนะไม่ใช่ได้ฉีดด้วยนะตรวจคัดโควิด
ใช่ ใช่ ใช่
-19 ช่วงที่ระบาดหนักจำได้ไหมถึงกับประกาศผ่าน
ใช่
Facebook เลยบัตรคิวหายไปไหนหรืออาจจะพูดง่ายใครอมบัตรคิวไปกันที่คุณกรณิตนะคะงามสุคนรัตนาสสกทมเขตคลองเตยวัฒนาพลังประชารัฐสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณดนัยค่ะคุณอมรรัตน์ค่ะและท่านผู้ชมนะคะ
ครับ
ค่ะ
มีคนวิจารณ์ว่ามีใครบางคนพยายามที่จะหาโอกาสทางการเมืองจากวิกฤตโควิดแถวแถวคลองเตย คุณกรณิตเป็นสสในพื้นที่คุณกรณิตมองประเด็นนี้อย่างไร
อยู่ในพื้นที่
มองคำวิจารณ์ตรงนี้อย่างไร
จริงๆแล้วด้วยการกระทำนะคะดิฉันว่ามันก็ส่อถึงการที่จะดึงการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะก็เลยมีเหตุการณ์ที่ดิฉันเองก็ได้พูดไปว่าตั้งแต่ตอนต้นที่ว่าเป็นเรื่องในเหตุในพื้นที่ของคลองเตยขึ้นมาว่าบัตรคิวเนี่ยหายไปไหนแล้วมันไปอยู่ที่มือใครแล้วก็ช่วงเวลาที่พี่น้องประชาชนกำลังอยู่ในขั้นที่
ค่ะ
ความเป็นความตายแบบนี้เนี่ยไม่ควรจะดึงการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็หาผลประโยชน์ใส่ตัวเองแบบนี้คือทุกวันนี้เนี่ยคือตอนนี้เกิดวิกฤตของชาติทุกคนต้องมาจับมือร่วมกัน
ค่ะ
ครับ
ช่วยกันนำพาประเทศก้าวข้ามตรงจุดนี้ไปให้ได้อะค่ะ
ครับ ครับครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจนะจากเรื่องบัตรคิวตรวจบัตรคิวฉีดจากเรื่องป้ายหน้าจุดฉีดหรืออะไรต่อมีอะไร
ค่ะ
มันก็ มันก็สะท้อนอะไรอยู่บางประการนะ เขาว่ากันว่าที่คลองเตยขณะนี้มันกำลังเกิดศึกสายเลือดพลังประชารัฐศึกคนกันเองในพื้นที่ที่คลองเตยคุณกรณิต จะอธิบายอย่างไรดีครับ
บอกยังไงดีคะเรื่องนี้อืม
เรื่องศึกสายเลือดเหรอคะดิฉันก็ไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าดิฉันก็เป็นสายเลือดของพรรคพลังประชารัฐนะคะเพราะว่าเป็นสมาชิกแล้วก็เป็นสสแต่ท่านอื่นนี่เป็นหรือยังไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าจริงๆทุกอย่างเนี่ยมันก็สามารถคุยกันได้ถ้าพูดถึงว่ามันก็เป็นคนไทยด้วยกันนะคะแล้วก็
โอเคครับ ก็พรรคเดียวกันด้วยก็พรรคเดียวกันด้วย
การที่ทุกคนที่มีความ จริงๆจริงๆเป็นสิ่งที่ดีนะคะที่ทุกคนที่อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็มาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะพรรคการเมืองใดก็แล้วแต่ดิฉันว่าทุกวันนี้คือตอนนี้มันเป็นวิกฤตของชาติต้องช่วยกัน
ค่ะ ค่ะ
โอเคโอเค
นะคะแต่ว่าไม่ควรเอาผลประโยชน์ส่วนตนเนี่ยมาทำณเวลานี้ที่
โอเค โอเค
นะคะประมาณนั้นนะคะ
เอางี้คุณกรณิตถามกันตรงๆระยะนี้เห็นบิ๊กวินออกมา action เยอะมากนะครับแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยมันชวนให้คิดไปได้ว่า บิ๊กวินคุณอัศวินเนี่ยแกจะลงผู้ว่ากทม คุณกรณิตก็ได้ข่าวดังนั้นใช่ไหมครับ
ก็ทราบมาประมาณนั้นเหมือนกันค่ะค่ะ
ว่าบิ๊กวินจะลงแล้วบิ๊กแบะของกระผมจะวางไว้ตรงไหนล่ะครับ
ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะจริงๆแล้วเนี่ยในการเลือกตั้งท้องถิ่นระดับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยคือจะสังกัดพรรคการเมืองก็ได้ไม่สังกัดพรรคการเมืองก็ได้
ครับ ครับ
ใครก็สามารถที่จะเสนอตัวเข้ามาบริหาร
ครับ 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 ครับ
ท้องถิ่นได้นะคะ
ครับครับ
ค่ะ
และโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นเมืองหลวงซึ่งก็มันก็เป็นจุดสนใจอยู่แล้วที่คนที่มีความรู้ความสามารถก็อยากจะเสนอตัวเข้ามาทำค่ะ
โอเค ครับ ครับ ครับครับเฮียตายสุชัยพงษ์เพียรชอบจะลงสกเขตคลองเตย ในนามในทีมของบิ๊กวินใช่ไหมครับ
ดิฉันไม่ทราบว่าเขาประกาศตัวว่าเป็นแบบนั้นหรือเปล่าแต่ว่าประกาศตัวในพื้นที่นะคะว่าก็เสนอตัวจะลงสกค่ะแต่ว่าพรรคการเมืองใดก็ยังไม่ทราบที่เป็นที่แน่ชัดนะคะ
ขึ้นป้ายราออกซะขนาดนั้นโดยพลตำรวจเอกอัศวินและสุชัยพงษ์เพียรชอบมันก็แง่ๆถ้าเขาจะลงสกคลองเตยก็ต้องลง ในนามทีมของบิ๊กวินถูกไหมฮะ
พลังประชา อืม
ก็อย่างที่บอกอะค่ะก็มันอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะว่า
โอเคครับ
ดิฉันก็คิดว่าการเลือกตั้งของในส่วนของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและสมาชิกสภากรุงเทพมหานครคงยังไม่ได้มีขึ้นในเร็วๆวันนี้นะคะอาจจะเป็นต้นปีหน้าหรืออะไรเงี้ยการเปลี่ยนแปลงมันก็มีขึ้นได้เสมอค่ะ
ครับ ครับ โอเค ครับโอเค ครับ ครับถ้าฉะนั้นถามตรงๆเช่นกันคุณกรณิตครับลุงป้อม
อืม
support บิ๊กแป๊ะ ลงผู้ว่ากทมแล้วถ้าบิ๊กวินก็เป็นคนในเครือข่ายของพลังประชารัฐเช่นกันถ้าจะลงผู้ว่ากทม จะส่งประกวดโดยใครครับ นึกไม่ออก
อันนี้คง เรียนตามตรงนะคะก็คือยังคือพรรคเนี่ยยังไม่ได้บอกประกาศชัดเจนนะคะว่าพรรคจะสนับสนุนใครหรือไม่สนับสนุนใครนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกอะค่ะทุกคนก็มีสิทธิ์ในการที่จะมาอยู่ตรงจุดนี้ได้โดยการที่พรรคการเมืองอาจจะไม่สนับไม่ได้ส่งเข้าคือไม่ได้ส่งผู้ว่าในนามพรรคการเมืองแต่ว่าสามารถที่จะไปสนับสนุนใครอย่างเงี้ยค่ะก็
ครับ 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 ครับ
นั่นก็อีกประเด็นหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับทางผู้กรรมการบริหารพรรคอะค่ะแล้วก็ทางหัวหน้าพรรคด้วยอะค่ะ
ครับ ครับครับครับ
อืม
เฮียต่ายจะลงสก คลองเตยเป็นประเด็นที่ทำให้เกิดปะทะกับคุณกรณิตด้วยใช่ไหมครับ
จริงๆเรื่องประเด็นนี้เนี่ยดิฉันว่ามันไม่ได้เกี่ยวว่าเขาจะลงหรือไม่ลงนะคะ
อืมอืมอืม
แล้วก็จริงๆไปเป็นถึงที่ปรึกษาผู้ว่าแล้วอาจจะไม่ได้สนใจในระดับท้องถิ่นที่เป็นสมาชิกสภากรุงเทพก็ได้
อ๋อจะมองใหญ่กว่านั้นแล้ว
นะคะอาจจะคิดไกลไปกว่านั้น แต่ทีนี้เนี่ย
อ๋อ
ในเรื่องของการที่ออกมาพูดที่ดิฉันออกมาแล้วก็ให้ข่าวเนี่ยมันเกิดจากประเด็นที่ประชาชนเนี่ยร้องเรียนขึ้นมา
อืมอืม อืม ครับอืม
อ่ะเสียงหาย คุณกรณิตเสียงหายซะแล้ว
ครับ
เดี๋ยวลองต่อสายทีทันไหมคะคุณกรณิตงามสุคนรัตนา
ครับครับครับเดี๋ยว
สสกทมเขตคลองเตย
เคลียร์สายนิดนึงนะฮะเคลียร์สายนิดนึงนะครับสัญญาณหายครับ
กำลังเข้าประเด็นเลย
กำลังเข้าประเด็นฮะ
เกิดการร้องเรียนกันขึ้นมากำลังจะฟังว่าประเด็นไหน
คือพูดกันง่ายๆสสกรณิตก็กล่าวหาว่าเฮียต่ายคนของบิ๊กวินเนี่ย ใช้ความเป็นที่ปรึกษาผู้ว่ากทมไปกักบัตรคิวตรวจไปกักบัตรคิวฉีด
อ่ะ ไปถามคุณกรณิตเลยนะคะค่ะคุณกรณิตคะกลับมาคุยกันอีกรอบนะคะค่ะ
ค่ะก็อย่างที่เรียนนะคะว่าถ้าวันนั้นดิฉันไม่ได้ออกมาเป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้องประชาชนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าบัตรจะหายไปอีกจำนวนเท่าไหร่แล้วไปตกอยู่ที่มือของใครค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อครับครับก็พูดกัน
ณวันนี้ก็คือทำให้เห็นว่าสิ่งที่ดิฉันออกมาพูดเนี่ยมันคือเรื่องจริงแล้วก็ทางสำนักงานเขตก็มีการปรับเปลี่ยนในการที่ให้ผู้นำชุมชนเนี่ยไปรับบัตรคิวที่สำนักงานเขตแล้วก็เซ็นรับทุกวันแล้วค่ะตั้งแต่วันนั้น
อ๋อครับครับ
ก็ปรับการบริหารจัดการ
จะไม่เปิดให้ใครบางคนรวบเอาบัตรคิวแล้วก็ไปกระจายแจกจ่ายกับฐานมวลชนของตัวเองเท่านั้นว่ากันอย่างนั้นเถอะ
กลุ่มตัวเอง
มันควรจะเป็นแบบนั้นค่ะเพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเป็นห่วงเขตคลองเตยมากกลัว
ค่ะ
อืมอืมอืม
ว่าจะเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ที่จะคุมไม่อยู่เพราะว่า
อืม
พี่น้องประชาชนที่ทำงานอยู่ที่อยู่ในเขตคลองเตยเนี่ย
อืมอืม
ทำหลากหลายอาชีพมาก
อืมอืม
วันตอนเช้ามาเนี่ยเขากระจายไปทั้ง50เขตนะคะไม่
ค่ะ
อืม
ว่าจะเป็นแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์ส่งอาหารแล้วก็ทำทุกๆอย่างทั้งรปภ.แล้วก็ทั้งผับบาร์คือเขาร้านอาหารทุกอย่างเขามีทุกอาชีพอยู่ในคลองเตยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมอืมอืม อืม
ถ้าเราคุมคลองเตยไม่อยู่เนี่ยมันจะขยายผลส่งไปที่เขตอื่นๆ
น่ากังวล
โอเคครับ
อย่างรวดเร็วซึ่งเรากังวล
ค่ะ
ครับ
มากค่ะ
ใช่ใช่เห็นด้วยเห็นด้วยจะต้องทุ่มเทแล้วก็ต้องใช้วิธีการนอกตำราสักนิดหนึ่งในการที่จะเอาโควิดที่คลองเตยให้มันอยู่
ค่ะ
ถามนิดหนึ่งนะฮะคุณกรณิตครับเฮียต่ายก็เป็นคนของผู้กองธรรมนัสผู้กองธรรมนัสก็พลังประชารัฐ
ค่ะ
คุณกรณิตก็พลังประชารัฐเรื่องที่เกิดขึ้นที่คลองเตย ได้คุยกันในระดับผู้ใหญ่บ้างไหมเนี่ย
ในพรรคมีคุยไหมคะ
<laughs>
ก็ยังไม่เคยได้พูดคุยกันเรื่องนี้นะคะค่ะ
ควรจะต้อง
ยังไม่เคยคุยกันเรื่องนี้ก็
มีการหยิบยกไปคุยสักยกไหมคะ
แล้วแต่ผู้ใหญ่ค่ะแล้วแต่ผู้ใหญ่
อ๋อ
ค่ะ
อยู่แถวผู้ใหญ่
สมมุติว่าบิ๊กแป๊ะก็ลงแล้วก็บิ๊กวินก็ลงดาวฤกษ์
ค่ะ
จะเทให้ใครครับ
<laughs> ตอนนี้ยังไม่ทราบเลยค่ะก็เราก็ทำหน้าที่ของเราอะค่ะให้อย่างดีที่สุดนะคะแล้วก็เราอยู่ภายใต้พรรคการเมืองนะคะสังกัดพรรคพลังประชารัฐเนี่ยถ้ามีส่งสัญญาณมาว่า คือจริงๆโดยปกติแล้วเนี่ยกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยห้ามในส่วนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยสนับสนุนในเรื่องของการเมืองท้องถิ่นนะคะซึ่งตรงนั้นเนี่ยดิฉันเชื่อว่าพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยก็คงท้องถิ่นเขาก็คงดำเนินการไปเราจะไปสนับสนุนใครมันคงทำไม่ได้เพราะมันขัดรัฐธรรมนูญค่ะ
มันก็คงต้องทำในนามส่วนตัวมั้ง
ก็
ไม่ได้เหมือนกัน
มันคงเป็นไปไม่ได้อะค่ะเพราะว่ามันค่ะก็มันจะยังไงก็ยังเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่
อืม
ค่ะ
อ่ะ
เอา
ค่ะ
ก็คิดว่าเรื่องที่คลองเตยคงไม่ใช่น้ำผึ้งหยดเดียวที่ทำให้หมางกันทั้งพรรคนะ
ดิฉันว่าก็อันนี้คงต้องเป็นหน้าที่ของทางผู้บริหารพรรคแล้วก็ทางผู้ใหญ่ที่จะต้องมาดูอะค่ะ
อ่ะรอดูกันต่อไปแล้วกันขอบคุณนะคะคุณกรณิตค่ะ
เอา ขอบคุณมากครับ
ก่อนอื่นก่อนจะจบรายการดิฉันขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับเชิญ
ค่ะเชิญค่ะ
คืออยากรณรงค์แล้วก็ช่วยกันจัดการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการให้ประชาชนเนี่ยได้มาเข้าถึงในส่วนของการฉีดวัคซีนนะคะเพราะว่าตอนนี้ประชาชนค่อนข้างจะหวาดกลัวในเรื่องของการที่จะฉีดวัคซีนเป็นอย่างมาก
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็อยากให้ช่วยกันนะคะคนไทยทุกคนช่วยกันประชาสัมพันธ์นะคะว่า
ครับ
อย่ากลัวในการที่เราจะฉีดวัคซีนครั้งนี้ถ้าเราฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยเราเป็นการช่วยตัวเองและครอบครัวแล้วเนี่ยเรายังช่วยชาติด้วย
ครับ ครับ
เพราะเมื่อ
ค่ะ
ครับ
ไหร่ที่เราฉีดกันถึง 70% นะมันจะเป็นภูมิคุ้มกันนะคะหมู่ที่จะช่วยให้ประเทศเราอ่ะก้าวข้ามจุดนี้ไปได้ก็ฝากช่วยด้วยนะคะประชาสัมพันธ์ด้วยกันค่ะ
โอเค ครับ ครับ ครับครับ ครับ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 ขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณ
มาก
ครับ
นะคะคุณกรณิตค่ะ
ขอบคุณ